ตอนที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วจบจากคณะครุศาสตร์การศึกษาปฐมวัยก็เลยสนใจด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ อยากเรียนต่อก็เลยไปหาหลักสูตรว่ามีหลักสูตรไหนที่เปิดอยู่บ้างแล้วก็ไปเจอหลักสูตรนี้เข้าแล้วก็สนใจ เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงแล้วก็ เป็นคนที่รู้สึกว่า อยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้วด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฐานันท์ รามชนะนะคะชื่อเล่นชื่อมินเป็นนักศึกษาหลักสูตรนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาและคุ้มครองเด็กค่ะตอนนี้ไม่ได้ทำงานค่ะเป็นนักศึกษาอย่างเดียวก็ตอนที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วจบจาก คณะครุศาสตร์การศึกษาปฐมวัยก็เลยสนใจด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ อยากเรียนต่อก็เลยไปหาหลักสูตรว่ามีหลักสูตรไหนที่เปิดอยู่บ้างแล้วก็ไปเจอหลักสูตรนี้เข้าแล้วก็สนใจเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงแล้วก็ เป็นคนที่รู้สึกว่า อยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่แล้วด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ วิชาที่ผ่านมาแล้วก็จะมีวิชาทางด้านสิทธิเด็กแล้วก็วิชาเกี่ยวกับพัฒนาการด้านสมองของเด็กๆหรือไม่ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับนวัตกรรมที่จะช่วยพัฒนาสังคมที่เด็กๆอยู่แล้วก็พัฒนาตัวเด็กเองค่ะ ที่เรียนมาชอบวิชา นวัตกรรมในการเรียนรู้กับวิชาสิทธิเด็กค่ะวิชาห้าหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าเหมือนถ้า รู้สึกว่าเป็นวิชาที่ดีมากเลยในการเปิดหลักสูตรนี้เพราะว่าเหมือนเราสามารถใช้เป็นพื้นฐานในการต่อยอดในวิชาอื่นๆได้อีกค่ะได้มาเรียนก็ชอบบรรยากาศในการเรียนมากๆเลยเพราะว่าเพื่อนๆก็ น่ารักแล้วก็มาจากหลายๆสาขาอาชีพมีทั้ง เพื่อนๆมากมายเลยนอกจากมาจากหลายๆสาขาอาชีพแล้ว มาจากฟิล อายุที่หลากหลายด้วยทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ในห้องเรียนหลากหลายมากค่ะตอนนี้ก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้แล้วก็สนใจด้าน อี เอฟ ของเด็กด้วยค่ะเป้าหมายก็คิดว่า จะนำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้เพื่อทำงานเกี่ยวกับเด็กเพื่อพัฒนาในการเรียนรู้ของเด็กค่ะ